สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเอิร์ทพิรพัฒน์นะครับผม
ผมมิกซ์สหภาพครับขอบคุณที่ให้ไมค์ครับผมครับ
ครับ
มาจากไหน
จากบ้านนะ
อืม
<laughs> ไม่ใช่
พวกเรา
ลงดอยมาประมาณ3-4 เดือนแล้วครับ
ยิ่งหวังแล้วยิ่งกดดัน
กดดันมากครับ
เพราะว่าแต่ละคนคือผมเชื่อว่าทุกคนทำงานกันเต็มที่อยู่แล้วครับแต่
ใช่
สิ่งที่เราคุยกันตลอดว่าในเรื่องของ character ที่เราได้รับเนี่ยแหละมันยากมากต้องฮิลตัวเองแล้วก็ต้องเหมือน ทำความเข้าใจแล้วก็เรียนรู้กับอาชีพนี้มากขึ้นยาก
ของมิกมันยากตั้งแต่การแสดงละสำหรับมิกเพราะมิกรู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่ยากสำหรับมิกแล้วมันก็เป็นเรื่องแรกของมิกด้วยอะไรเงี้ย
ครับ
การแสดงบทบาทของเธียรมันเป็นบทบาทที่ค่อนข้างยากเพราะว่าเขามีจุด turning point ที่ ก็คือเขากำลังจะตายพี่แล้ววันหนึ่งเขาเหมือนแบบได้ชีวิตใหม่กลับมามัน เป็น turning point ที่ถ้าคนไม่ถึงจุดนั้นจริงๆอ่ะจะรู้สึกยากว่ามันจะเป็นยังไงต่อมันเป็นการแสดงที่มีความซับซ้อนก็คือเรารักเขาแต่เราก็โกหกเขาแล้วเราก็รู้สึกผิดกับเขาด้วยอะไรเงี้ย
มีความลับบางอย่างที่บอกกับเธียรไม่ได้และเธียรก็มีความลับบางอย่างที่บอกกับภูผาไม่ได้ ของมิกจะหนักมากผมแบบรู้สึกว่าสงสารเขามากเวลาเขาต้อง ทำงานเพราะว่าเขาต้องร้องไห้ด้วยมีอยู่วัน อาทิตย์หนึ่งที่เขาต้องแบบร้องไห้ทุกเกือบทุกวันแล้วเขาต้องผมรู้สึก
ทุกวัน
respect ต่อตัวเขามากที่แบบโอ้โหร้องได้ไง <laughs> ร้องได้ไงให้ได้ทุกวันขนาดนี้โดยแค่ แต่มันไม่ใช่แค่นั้นอย่างเดียวอะคือเปลี่ยนซีนไปเป็นหัวเราะเป็นสอนเด็กด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็กลับมาร้องไห้แล้วก็หัวเราะแล้วก็กลับมาร้องไห้
อันนี้เขาเป็นโรคหัวใจเขาเป็นไบโพล่า
พี่บางครั้งผมก็รู้สึกเหมือนกันว่าผมกำลังจะเป็นไบโพล่าแล้วเพราะว่าสักแป๊บหนึ่งผมเล่นกับเด็กเฮ้เฮ้เฮ้สักแป๊บหนึ่งร้องไห้
แบบ
เออเออ
แรกเขายังทำได้ดีขนาดนี้
คือมันแล้วคือมิกไม่ได้ถ่ายแค่แบบซีนสองซีนพักอะมิกถ่าย
ใช่
6 โมงถึง4 ทุ่มอย่างเงี้ยทุกวันแล้วมีมิกทุกซีนไม่มีแบบซีนไหนไม่มีมิกอะ
อ่า
มิกก็ต้องอยู่อย่างนั้นอะสลับพลิกอารมณ์ไปมา
ใช่
แล้วบทวันหนึ่งก็แบบถ่ายเยอะก็ต้องคือ
ถ่ายเยอะพูดเยอะ
เรา ทำเวลาแหละใช่อย่างแรกเลยคือเวลาเราอยู่ใกล้เขาเราแบบใจเต้นเราก็เลยสงสัยว่าเราหวั่นไหวกับเขาหรือเปล่าอะไรใช่
พี่นึกว่าใจสั่นตอนแผนไปกำลังถอดเสื้อ
อ๋อ
แบบภูผากำลังถอดเสื้อแบบโอ้ใจสั่นอย่างนั้น
โอ้ ใช่ครับผม ใจสั่นเลยพี่ใจสั่นเลยพี่หนาว
หนาว หนาวจริงพี่เพราะว่า location นั้นมันเป็นถ่ายในน้ำตกที่แบบ
<laughs> หนาวจริงในซีนนี้
unseen มากๆมันไกลแล้วก็มันเดินทางลำบากสภาพบรรยากาศคือหนาวแล้วก็บวกกับน้ำที่มันเย็นจัดอะไรเงี้ยแล้วเราต้องพูดบทในน้ำสองคนโอ้โห จะเห็นได้ว่ามิกคือเอ็นคอขึ้นแล้วเวลาตอนพูดอะไรเงี้ยใช่เพราะมันต้องมันเกร็งตลอดเลยใช่
คือ ใช่ คือต้องบอกก่อนว่าซีนเนี้ยมิกอยู่ในน้ำแบบเป็นชั่วโมงเลยอะ
อืม
แล้วคือมันคือน้ำฤดูหนาวพี่คือมันสั่นไปหมดเลยพี่ตอนที่เขาพักกำลังเปลี่ยนกล้องเนี้ยผมเกาะผนังปูนอะแล้วก็แบบ
<laughs> สั่นอย่างนี้เลย
อย่างนี้เลย
เหมือนตอนเด็กตื่นมาไม่อยากอาบน้
จริง
เฮ้ยพี่มันหนาวมันหนาวจริงแล้ว
อันนั้นเลย ใช่ครับ
แต่พอ สามสองหนึ่ง action
ปกติต้องปกติ
หน้าต้องปกติแต่คอผมอะไม่ไหวแล้วคือถ้าสังเกตดีจะเห็นว่าคอผมแบบอย่างเงี้ย
เก่ง สั่น
มัน
ำอ๋อ
สั่น
ไม่ไหวจริงใช่
แล้วเออเป็นไงต้องถอดเสื้อด้วย
โอ้โหหนาวมากครับอย่าบอกเลยแบบ ตอนแรก หนาวจนแบบ มือเขียวปากเขียวพี่อ๊อฟยังบอกว่า
ใช่มันแบบเขียวจริงๆอ่ะ
อ่ะ
พี่อ๊อฟเหมือนแบบเหมือนคนใกล้ตาย
เป็นนักแสดงกองนี้นอกจากต้องรับบทเป็นนักแสดงแล้วต้องรับบทเป็นคนถือพ็อปด้วย
ครับ อ่าผม
อ๋อ
ผมคือทีมไฟครับผม
อ่ะ
ครับ
ทีมไฟ
เพราะว่า
เราเป็นทีมอะไรถืออะไรขึ้นเขา
พร็อพครับทุกอย่างครับเห็นอะไรก็หยิบช่วยเขาลง
เออ
เอาลงจากภูหน้าผาอะไรเงี้ย
เดินขึ้นแล้วแบบผมก็รับบทเป็นทีมไฟก็คือแบกไฟ
เดินขึ้นไป แบบไฟ
แบกไฟแบกเหล็กขึ้นครับผมเวลากินส่วนใหญ่เราก็อยู่ที่นั่นกันแหละใช่ก็
อืม
ใช่
แค่มานอนอย่างเดียว
เออ
กินก็คือนั่งกันอยู่ที่พื้นไงพี่ไฟไม่มีก็สุ่ม
กลางดินเลยครับ
ใส่ที่ไฟฉายที่หัวหน้าผากกันนั่งกินข้าวกันทั้งกองไง
ไปฉายหัวใช่
ออกค่ายอย่างนี้เหรอออกค่าย
กู ใช่ใช่เหมือนอยู่ออกค่ายแบบผู้กำกับนักแสดงทีมงานคือนั่งรวมกันอยู่อย่างนั้นอ่ะ
ใช่ ต้องรวมมันใช่
อืม
ผมรู้สึกว่าซีรีส์เรื่องนี้คือ ซีรีส์สามฤดูครับผม
อ่ะ
ไปวันแรกฝนตกตั้งแต่เช้า <laughs> 5 วันฝนตกติดกันหมดเลย
ใช่ครับ
แล้วถ่ายยังไง
ก็ถ่ายอ่ะพี่
ก็ต้องยอมถ่าย
ก็ต้องถ่ายแต่
ยอมเปียกยอมหนาวยอมโดนฝนอะไรเงี้ยฮะ
ใช่ ใช่ถ่าย
ใช่
พอสักแป๊บหนึ่งร้อน
ก็ต้องถ่าย
ร้อน ร้อนแต่ว่าชุดในเรื่องเป็นชุดฤดูหนาวผมก็ใส่เสื้อกันหนาวเลย
ฤดูหนาว
อ่า
แล้วเหงื่อนี่คือแบบเต็มหลัง
เออจักรแล้ผมอะพี่ในซีน
<laughs>
<laughs> แล้วไอ้บางซีนที่ใส่ผ้าบางก็หนาวหนาว
อืม
เออ
หนาวจริงหนาวจริง
หนาวจริงครับ
หนาวจนผมเป็นลมอ่ะพี่
เออ
จริง
ซีนนั้นมันหนักแหละหมายความว่าเราถ่ายกันมันคือคิวสุดท้ายในการถ่ายทำครับ แล้วมันก็ค่อนข้างที่จะหนักเพราะมันหนาวหนาวมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็ มีซีนอารมณ์ตอนเย็นแล้วแล้วตอนนั้นก็เป็นซีนอารมณ์เหมือนกัน แล้ว เหมือนมันความเครียดสะสมหลายๆอย่างพี่พอเป็นพอแล้วก็แบบแหงนหน้ามองอะไรเงี้ยอากาศข้างบนก็ค่อนข้างที่จะต่ำ มิกก็เลยล้มลงไปเลยอะไรเงี้ย ไม่รู้ตัวเลย
ๆอืม ตอนแรกผมคิดว่ามิกเปลี่ยน way ในการเล่น
อ๋อคือแบบว่าเล่นใหญ่
ใช่คือเป็นลมไปใช่ผมก็เลยเทียนเทียนแต่พอเรียกแล้วเทียนแบบรู้สึกว่าเอ้ยมันผิดปกติแล้วผมก็เลยเรียกมิกมิกเลยทุกคนก็เลยตกใจก็เลยแบบพุ่มกับก็สั่ง
เทียนเทียน
cut แล้วก็รีบวิ่งเข้ามาเอาผ้าห่มมาคลุมแล้วก็เอาเขาเรียกว่าอะไรโลกกำบังเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไร
ใช่ครับ โกโบครับโกโบโกโบ
โกโบใช่ครับบังลมกันทุกคนช่วยกันมาก
เอาแฟตมาสาดใส่เนี่ยให้มันอุ่น
อืมให้มัน
ให้
ขึ้น
อุ่น
ร้อนขึ้น
ใช่
ใช่
พี่ออฟเดินวิวว่าเล่นให้มันหมดแรงแต่ว่าพี่เอิร์ธเข้าใจว่าผมเป็นลม
อ๋อ
ใช่
หรือว่าเราเล่นถึงเกินไปมิก
ผมไม่รู้เหมือนกันผมอาจจะเล่นแล้วมัน
เออ
ก็เป็นอีก feel หนึ่งอีก
เชื่อ
feel หนึ่ง
เออ
<laughs> ไม่หรอกครับผมว่าผมเป็นลม
เออทำไมไม่แบกครับ
ในระหว่างที่แบบผมแบบมิกมิกมิกผมมันน้ำตาไหลแล้วเพราะว่าแต่เขาบอกว่าอย่ามุมอย่ามุมผมก็เหมือนทำอะไรไม่ถูกอย่างเงี้ยเพราะว่ามันอยู่บนดอยอ่ะเราไม่รู้จะทำยังไงทุกคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าเราเงี้ยเขาเลยมาช่วยเขาก็เลยแบบเอ้ยมาช่วยจับบีบบีบมือนวดนวดแล้วก็แบบอะไรเงี้ย ผมก็แอบไปร้องไห้กับพี่
ไม่แอบอะมีถ่ายกับซีแล้ว
เออมีเห็นร้องไห้อ่ะ
กอด อย่างนี้เลย
มันตกใจแล้วเราเป็นห่วงน้องเพราะว่าบนดอยเราไม่สามารถถ้ามิกเป็นอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยกว่าจะลงบนดอยกว่าจะลงเขาลงไปอย่างเงี้ยแล้วมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยที่จะ
อ่า
ใช่ครับ
พาเขาไปส่งโรงพยาบาลโดย
อืม
ปลอดภัยอะไรเงี้ยรองเท้า
รองเท้าคอมแบท
อ๋อ
อ๋อ
หนัก
หนักครับ <laughs> หนักตอนแรกเราไม่ค่อยชินเพราะว่า หัวขอโทษนะครับหัวเท้าคอมแบทมันจะเลยขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ยแล้วมิกตอนนั้นน่ะมิกเกิดอุบัติเหตุ
อ่า
เออผมขอเล่าดีกว่านะ
คือใน
คือวันนั้นมันเป็นซีนที่ถ่าย EP 2เป็นซีนนั่งกินมาม่ากันแล้ววันนั้นฝนมันตกหนัก ก็มีการพักกองเพราะว่าไฟมันดับอะไรเงี้ยสักแป๊บหนึ่งมีงูหนูงูอ่ะหนูวิ่งมาจากไหนไม่รู้อ่ะแล้วผมตกใจผมก็กระโดดแล้วเล็บผมก็จำที่พื้นอ่ะ แล้วเล็บมันแบบแตกอ่ะเลือดมันออกอะไรเงี้ยแล้วพี่เอิร์ธวันนั้นมันเป็นคิวแรกๆมั้งพี่เอิร์ธก็เลยแบบเพิ่งใส่รองเท้าคอมแบทก็เลยไม่ค่อยถนัดไม่ค่อยชินเท้าอะไรเงี้ย พี่เอิร์ธก็เดินมาเขาไม่ชินเท้ารองเท้าอ่ะเขาก็เหยียบพี่เล็บโป้ง
อืม
<laughs> นิ้วเท้าผมอ่ะ
นิ้วเท้านิ้วเท้า
ที่มันแตกอ่ะทุกวันเลย
ทุกวันเลยเหรอ
<laughs> มีครั้งนึงเขาเหยียบแบบเต็มแรงเลยอ่ะ
อ่าอ่า
เพราะเขาสะดุดอ่ะพี่เข้าใจว่ารองเท้าคอมแบทอ่ะแต่ผมรู้สึกไง
เออ
ร้องไห้
อ๋ออินอีกแล้วว่าเป็นคนเล่นถึง
<laughs> อิน เล่นถึง
เออ
เออ
ของเอิร์ธเนี่ยเป็นคิวบูครับแล้วในระหว่างการถ่ายทำระเบิดมันอยู่ข้างหูผมมาผมกะเอฟเฟกต์ใช่ผมกะจังหวะผิดนี่มันอยู่ใกล้ไป
เอฟเฟกต์นะ อืม
แล้วดีอยู่ดีในซีนก็มันปุ้งแล้วหูผมอะ ดับไปเลย
อืมอืม
ผมตกใจมากเหมือนตอนนั้นผมคือคิดว่าเลือดออกแน่ๆอะไรเงี้ยเหมือนหูดับแน่ๆหูฉีกแน่ๆก็เลยจากปกติ ในตามคิวนะต้องหมอบแต่ผมหงายหลังไปเลย <laughs> แล้วก็ร้องแต่ไม่ร้องไห้แล้วก็ถ้าโอ๊ยเฉยๆแต่เราก็คิด หรือเราจะไม่ถ่ายวะแต่อีกใจหนึ่งก็รู้สึกว่าไม่ไม่ไม่เพราะว่าเราอยาก
ถ่ายในหน้าที่ดีกว่าอย่างนี้
เออ
ใช่เพราะเราอยากทำให้มัน perfect ที่สุดแล้วก็อยากให้ทุกคนได้เห็นว่าเออมันภูผาเขาแข็งแรงขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ก็เลยกัดฟัน โดนเอฟเฟกต์ต่อครับปุ้งปุ้งปุ้งแต่หูเนี่ยคือไม่ได้ยินแล้ว
อืม
ใช่
ชีวิตเนอะพระนายก็จะตายด้วยกันหมดเนอะ
<laughs> วีดวีดครับ
วีดวีดนะครับผม
เรียกได้ว่าซีรีส์ชีวิต ซีรีส์แบบ
อืม
ซีรีส์ชีวิตจริงสำหรับผม
ชีวิตจริงๆผมฝากด้วยนะฮะ
เออ
ฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ